ไม่สิ้นชาติก็คือถ้าเฮาฮักรักไทยรักถิ่นเฮาชาติไทยเฮาก็จะบ่สิ้นจะบ่สูญหายไป เพราะว่ายังมีคนแถมหลายคนที่ช่วยกันสืบทอดเจ้า ชีวิตน้องมีป่ออยู่สองคน ก็คือป่อที่ฮื้อกำเนิดกับป่อที่ฮื้อที่อยู่อาศัยฮื้อแผ่นดินเกิด ถ้าบ่มีป่อคนแรกน้องก็จะไม่ได้เกิดมา แต่ถ้าบ่มีป่อคนที่สองน้องก็จะบ่มีที่อยู่บ่มีที่อาศัยบ่ได้มาเป็นน้องในวันนี้เจ้า จะรักษาวัฒนธรรมเพื่อสืบต่อไปให้ท่านได้ภูมิใจเจ้า ประเทศไทยโชคดีมาก เพราะว่าในหลวงเป็นต้นแบบเป็นทุกอย่างให้กับประเทศไทย ถ้าบ่มีท่านก็คงจะบ่มีประเทศไทยเจ้า